เฟรม ศุภิสรา เพียวสามพราน เป็นนักกีฬาแบดมินตันหญิงชาวไทย ประเภทคู่ผสม เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี เธอเป็นนักกีฬาที่มีความสามารถโดดเด่น และเป็นความหวังใหม่ของวงการแบดมินตันไทย เส้นทางนักกีฬาและการเล่น ศุภิสราเริ่มเล่นแบดมินตันตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ เนื่องจากมีโรคภูมิแพ้ และคุณพ่อซึ่งเป็นครูสอนแบดมินตัน จึงชวนมาเล่นกีฬาเพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง เธอเริ่มลงแข่งขันตั้งแต่ประมาณ เก้า ขวบ และสามารถทำผลงานได้ดีในการแข่งขันระดับมือใหม่ เธอได้รับโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ ครั้งแรกในศึกสุธีรมานคัพ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึง สาม ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยจับคู่กับสุภัค จอมเกาะในประเภทคู่ผสม หลังจากนั้น ศุภิสราได้พัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่อง และเป็นที่น่าจับตามองในประเภทคู่ผสม ผลงานที่โดดเด่น หลังจากโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ศุภิสราได้จับคู่กับบาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ ซึ่งทั้งคู่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และคว้าแชมป์มาแล้วหลายรายการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แชมป์มาสเตอร์สเจแปน สองพันยี่สิบสี่ แชมป์สิงคโปร์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นแชมป์ที่ ห้า ของทั้งคู่ตั้งแต่จับคู่กันมา ทั้งคู่เป็นคู่ผสมที่ถูกจับตามองอย่างมาก ด้วยสไตล์การเล่นที่บาส เดชาพล เป็นฝ่ายตบหนัก และมีความเร็วในการเล่น ขณะที่เฟรม ศุภิสราเล่นหน้าได้ดี และมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทำให้เป็นคู่ผสมที่มีศักยภาพสูงในการแข่งขันระดับโลก